ทำไง ฮะ ทำไง
ได้แล้ว
โอเค
ก็เหมือน
ปีนเป็นลิงเลยไตเติ้ลนะครับ ลองเคลียร์เบิ่งกันนะ มีกุดจีบ่น้อเคลียร์เบิ่งกันนะเอาเคลียร์เอาถือตาไผบ่เอานี่นะคะ กุดจี อยู่ในนี่นะคะ แต่ว่าอันนี้บ่มี
นี่ค่ะ วันนี้อยู่ในช่องวาวานะคะ อุ้ย หมวกหล่น อยู่ในช่องวาวานะคะ แต่วาวาจะพาไป ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เราปลูกหอมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บหอมนะคะ แม่เก็บไม่หมดนะ แล้วเราตามเก็บหอม บอกเพื่อนๆนะ
เรามาตามเก็บหอมนะคะ แม่ไปเหยียบต้นไม้อันนั้นทำไม
ไหน
น่า
ไหนต้นไหน
ตรงนี้
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
พี่ทำก่อนเลย พี่ไม่ต้อง พี่จะทำได้ไหมเนี่ยหนูทำได้นะ
<laughs> ตกลงขี้ควายซะ <laughs> น้อง <laughs> ควายซะ <laughs> น้อง
ตัวนี้นะ มันหนักมากเลยหนูทำได้อยู่
<laughs>
หนูจะตกแล้ว แม่ไม้นี่ออกได้ไหมเนี่ย มันเหมือนขี้ควายเลย
ก็มีไม้ขี้ควาย
ไม้ขี้ควายแม่มาตรงนี้ทำไม
หักนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ งานนั้นน่ะหักต้องเอาหญ้ากลาง
โอ้ย มัน
มันยืดหยุ่นจัง
ควายพี่หลบไป จะโดนขี้ควาย
มันยืดหยุ่นจัง
มันแข็งแรง ไม้สักทอง
อันไหนนะที่ตรงนั้นน่ะ อันนี้ไง
อันนี้หักเลยอันนี้หักอันนี้อันเล็ก
ทำได้ พี่หนูขอลอง ได้อยู่ไหมได้อยู่ ได้อยู่ แป๊บนึงนะ ได้เอาไปนี่
ให้ทำเนี่ย
นอน
<laughs> เขาได้ยิ้มไหม
หนูเอาฟันหนูถอดฟันมาแม่ถอดให้ด้วยเชือก ป๊าป๊าถอดไม่เป็นเลยป๊าป๊าถอดเนี้ย แต่แม่ถอดตรงเลยนี่
แต่ต้นทำอะไรอะลูก
ทำไมกล้ามมันแข็งจัง
แต่ต้นทำไมเด้าไม้อะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูเดาก่อน
ตรงนี้มันให้เป็น
เอารีระวังเจ็บขา นั่นเดี๋ยวขาก็บิด ยิ้มดิยิ้มดิหันมายิ้มให้แม่ดิ ยิ้มดีๆ ดีๆให้ต้นหันมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ไปหลบต้นอะไรในต้นไม้ เฮ้ยเกือบหล่นข้างล่างขี้ควายขี้ควายเดี๋ยวนะนั่นเห็นขี้ควายกองเริ่มเทิมไหมนั่น
ไม่ไปเอานั่นหรออันขี้โป่งแบบขี้ฝุ่น
มันไปเอาเสียมไปไปขุดกุดจีกัน
จี
ไปเอาเสียมไป เสียมอยู่ไหน
ที่จะต้นไปเอาเสียมแต่หนูเห็นเสียมอยู่นะ
ไปเอาเลยถ้าหนูเห็น เอากระคุมาด้วยนะเอากระคุใส่น้ำมาด้วยเดี๋ยวเติ้ลไปเอากระคุใส่น้ำไปให้น้องไปเอาเสียม ไปเร็ว เราจะขุดกุดจีไปคั่วกัน โอเคไหม ไป ทำไง ฮะ ทำไง
แล้ว
โอเค
ก็เหมือน
เป็นไง
สนุกมากค่ะ
ฮะ
สนุกมากค่ะ
หนูมาทำอะไรอะลูกหนูมาทำอะไร
เราไปเล่นกันที่รถต้น
ฉันก็หล่อเกิน สองคนนี้มันคล้ายกันอยู่นะเว้ย เต้นไปเอาเสียมมากลนปูไป อาสิไปหาคนปูอยู่ฟากคูไฟเอามาปนให้อายได้กินนำกัน แล้วหนูจะเดินทำไมอ่ะลูก อันไหนรูปูชี้ให้เพื่อนๆดูดิ
รูปูเหรอ
เออไหน
อ๋อ รูปู ก็คือ อันที่แม่บอกไง
ไหนชี้ดิชี้ดิ ไหน ดีๆไหนชี้ดิ
ตรงนี้มัน
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ แต่มัน
นี่รูเล็กใช่ไหม
รูเล็กก็คือรู
ใช่ รูปูไหนรูใหญ่ๆเอารูใหญ่ๆดิ
รูใหญ่ๆ
นี่ อุ้ยรูนี้รูใหญ่มากเลย
รูใหญ่มากรูหนูปะเนี่ยแม่
โอ้โห อัน นี้รูปูรูใหญ่อุ้ยปูมันออกมาแล้วนั่น
ปูมันออกมาแล้วเหรอ
เห็นไหม
ตรงไหนไม่เห็นเลย
เห็นมันไหมนั่น
ไม่เห็นมันเลยอ่ะ แม่อยากเห็นรูเอิบอยากเห็นปูของจริงอ่ะ
ให้พี่ไตเติ้ลมาขุดสิแล้วเอาไปป่น อันนี้ก็ใช่รูปูนะนี่ไตเติ้ลนี่ นี่นี่นี่
แม่รูหนูก็
เป็นรูหนู รูปู รูหนูมันจะมีอันอย่างอื่นรูปูมันจะสะอาด มาขุดเลย
รูหนูอยู่ไหนแม่
รูหนูอยู่นู่น
แล้วทำไมรูมันอยู่ตรงที่แคบๆได้มันจะลอยยังไงเนี่ย
เอามันก็ขดตัวไงลูก
โอ้ยปวดขี้
เอาปวดขี้ก็ไปเข้าห้องน้ำสิ
ก็อยากเอาโทรศัพท์ไปด้วยนี่
อ๋อเหรออยากได้โทรศัพท์